สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ดิดมุดมา Live นะครับ วันนี้
ครับ
เรามี น้องคนหนึ่งนะครับมาร่วมแจมด้วยอ่ะแนะนำตัวหน่อยที่เรา
อืม สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีพี่ดิษด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
ต้นนะครับต้นมุดมาไลน์นะครับผมตอนนี้ก็เป็นช่างภาพนะครับเป็นนักแสดงเป็นนายแบบแล้วก็เป็นนักดนตรีนะครับผม
เอาทุกอย่างเลยนะเราเนี่ย
ใช่ครับทำทุกอย่างเลยช่วงนี้ไม่มีเงินนะฮะ ล้อเล่นนะครับ
<laughs>
ก็นะครับล่าสุดก็กำลังจะมีผลงาน MV เนาะกับทางค่าย Planet Music นะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
Planet Music ได้ครับ
วันนี้เราอยู่ไหนครับพี่ดิษครับ
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ตรอกครุฑ คาเฟ่ครับก็อยู่ไม่ไกลนะจากเสาชิงช้านะครับ
cafe นะครับผม
แล้วก็พูดถึงแถวนี้ดีมากนะต้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่มันเป็นแหล่งชุมชนที่มี cafe เนาะพี่เนาะ
แหล่ง ใช่ใช่ก็คือจะอยู่ในย่านเมืองเก่านะครับ
ใช่ครับ
ก็คือเราพอดี search มาหาร้านนี้แบบเห็นแล้วถูกใจมาก
ใช่ สวยมากแล้วก็เหมาะกับแบบสายชิคๆนะครับแต่งตัวมาถ่ายรูปกันนะครับผมใช้ถือกล้องเข้ามาเนี่ย
นี่มาถ่ายทั้งวันเลย
ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ มีชั้นหนึ่งกับชั้นสองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเดี๋ยวเบรกหน้ามาดูว่าเจ้าของร้านเขาจะเป็นใครเนาะ
ใช่ครับพี่
ก็ตอนนี้ก็แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยที่แบบว่าผู้ติดตามของเรายังแบบว่า
ยังรอใช่ครับผม
ช่วยยังรอใช่ครับพอดีวันนี้รถติดนิดหน่อยนะครับ
ก็เลยเลทนะฮะ
ใช่ประมาณนั้นไป
แฟนคลับของเราน่ารักครับพี่ดิษครับ
ใช่ครับวันนี้
รอชมเราทุกอาทิตย์เลย
อุ้ยดูเป็นพันคนแล้วตอนเนี้ย
ใช่เหรอครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
แฟนคลับเยอะจริงๆขอบคุณมากครับ
กำลัง ขอบคุณมากครับโอ้โหน่าดื่มมากน่าดื่มมากเลย
กำลังอยากได้อะไรเย็นๆดื่มเลยนะฮะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอ้โหน่ากินมากเลยน่ากิน
นะคะ แล้วก็เป็นกาแฟผสมด้วยน้ำ
ครับผม
ว้าวสุดยอดเลยต้นพี่ขอนั้นพี่ขอนั้นพี่ขอนั้น
ได้ครับสลับกันมา
สลับกันสลับกันสลับกันน่ากินมากนะครับ
มามามา ระวังหกนะครับพี่ดิษครับ
ใจดีมากเลยครับที่นี่ครับแล้วก็ แค่หน้าตาเครื่องดื่มนะครับดูแล้วก็ว้าวแล้ว
ใช่แล้วครับผมหน้าตาก็น่ากินแล้วพี่
โอ้โหกลิ่น ใช่แล้วต้นลองชิมของต้นก่อนดิเป็นไงบ้าง
ต้นลองชิมก่อนนะครับผม อืม เปรี้ยวกำลังดีเลยครับผม
เปรี้ยวกำลังดีเลยนะโอเคเป็นไงแล้วข้างบนนี่เป็นกาแฟเนอะเอสเปรสโซ่ใช่ป่ะ
ใช่ อร่อย ใช่ครับแล้วก็มีกลิ่นของส้มนะครับ อืม
โอเคนี่
เปรี้ยวกำลังดีเป็นกาแฟที่ดีฮะ
ใช่ดี
<laughs> ได้เป็นกาแฟที่ดีครับผม
อันนี้ครับดูของพี่นี่อันนี้ของพี่นะครับมีเอสเปรสโซ่มีเนื้อมะพร้าวมาด้วยนะครับ
โหมีมะพร้าวด้วยนะฮะ
แล้วใส่ในกะลามาด้วยส่วนอันนี้ครับเป็นวุ้นมะพร้าวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตของก็น่ารักมากเนาะที่นี่เนาะจุกจิกจุกจิกของจิกน้อยๆนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนี่หน่อยครับ
ใช่ จัดเลยพี่จัดเลยจัดเลย ของดีของดี
กลิ่นหอมมากเลยเดี๋ยวจะลองกินนี่ตามนะว่ารสชาติเป็นไง
อื้อหือเสียงพี่ซดนี่แบบ อร่อยใช่ไหมพี่
มันเข้ากันมากเลยครับไม่เคยคิดมาก่อนเลยไม่เคยคิดเคยฝันว่ารสชาติจะเข้าขนาดนี้ครับ ต้องลองดู ครับเดี๋ยว
เบรกหน้า
เบรกหน้าเรามาดูกันว่าเจ้าของร้านเขาจะเป็นใครสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตถามเลยนะครับว่าเครื่องดื่มทั้งสองเนี่ยชื่ออะไรบ้างครับผม
งั้นขอพี่เมย์พูดก่อนนะคะอันนี้เป็นยูสุเอสเปรสโซ่ค่ะ
ได้ครับ ยูสุเอสเปรสโซ่นะครับ
ใช่สำหรับคนที่ชอบความสดชื่นอยากได้แบบความสดชื่นระหว่างวันหรือว่าชอบกาแฟแต่ว่าไม่ได้ชอบกาแฟเข้มมาก
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ชอบทานนมอะไรอย่างเงี้ยยูสุเอสเปรสโซ่เป็นคำตอบ
ก็จะเป็น เปรี้ยวๆไปใช่
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวนี้แหละครับแบบผมชอบมากเลยแบบจี๊ดจ๊าดแบบว่า
ตัวนี้นะคะก็จะเป็น coconut เอสเปรสโซ่จะสำหรับสาย healthy ก็คือจะเป็นเอสเปรสโซ่ผสมกับตัวน้ำมะพร้าวสดนะคะจะมีความหวานกลมกล่อมแต่ถ้าเกิดใครต้องการความหวานเพิ่มขึ้นก็อาจจะเป็นกับวุ้นมะพร้าวใส่ลงไปได้เลยค่ะ
อืม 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 วุ้นมะพร้าว อ๋อโอเคพี่แนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นชื่ออะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
โอเคค่ะชื่อเมย์ค่ะ
อ่า
ก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานต้อนรับของสายการบินแห่งหนึ่งค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่ว่าตั้งแต่เปิดร้านก็มาโฟกัสที่ร้านแล้วก็ทำร้านมาเองตลอดก็ยังไม่ได้บินค่ะ
อืม อ๋อ
หยุดบินไปแป๊บหนึ่ง
โอเค
โควิดใช่ไหมครับ
อ๋อ
โควิดหยุดก่อนโควิด
อยู่กับโควิดอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคร้านมีหน้าร้านแบบ detail อะไรเยอะแยะมากเลยเนาะอ่าแล้วท่านที่สองเลยครับ
เต้ย
พี่เต้ยครับ
อ๋อพี่เต้ยนะครับ
พี่เต้ยก็เป็นก่อนหน้านี้ก็คือเป็น consult เป็น food consult ครับ
อ๋อ โอเคมีหน้าหน้าตาอาหารดูในเมนูแบบน่ากินมากเนอะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ลง
ประมาณนั้น
detail ทุกอย่างเริ่มทำกันหมด
อ๋อ โอเค ส่วนอีกคนนะครับ
ไม่ค่ะก็ ดูในส่วนของพวก marketing ต่างๆของที่ร้านนะคะแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นพนักงานประจำอยู่
โอ้ย โอ้ยก็แบบสามคนครบเลยเนอะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนั้นไปพี่เต้ยครับได้ข่าวว่าแต่ก่อนพี่เต้ยอะก็เป็นเชฟอยู่ที่ต่างประเทศด้วยหรือเปล่าครับหรือยังไง
ก็มีโอกาสได้ไปเรียนที่ซิดนีย์ครับแล้ว
อ๋
ว้าว
ก็
อ
ซิดนีย์ฮะ
ใช่ฮะอะไรนะ
ว้าว <laughs> ไม่มี
ไม่มีอะไรครับ ว่าวเฉยๆครับผมว่าวเฉย
ว้าวว้าว
ว่าเฉย
อ่าครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำร้านอาหารที่นู่นแล้วพอกลับมาก็ได้เป็น ก็ทำงานเกี่ยวกับวงการอาหารนี่แหละครับ food stylist consult คอยวางระบบให้กับร้านอาหารโรงแรมครับ
อืม อ๋อโอเคก็ประมาณนั้นดีมากเลย
ๆแล้วก็ได้ข่าวว่าตึกเนี้ยนะครับผมเป็นตึกเก่า
ๆอืม
แล้วก็พวกพี่ๆเนี่ยมาเห็นก็เกิดความคิดที่จะ renovate มันเป็น cafe เนี่ยอยากรู้ว่ามันมีความคิดในตอนนั้นยังไงกระบวนการใช่
อ๋อ คือตอนแรกอ่ะพี่เมย์ก็หาตึกที่จะทำร้านอยู่แต่ว่าคือดูตามที่อื่นๆก็ยังไม่โดนใจแล้วอยู่ดีๆก็คิดว่าเอ๊ะย่านเมืองเก่าเนี่ยมันดูมีความคลาสสิกแล้วก็ดู
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
มีแบบ มีความ unique อะไรเงี้ยแล้วเราต้องการความแตกต่าง
อ่า
เราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากทำที่ย่านเก่าก็เลยลอง search หาดูแล้วก็อยากได้ตึกหัวมุมกะว่าถ้าไม่ได้ก็ยังไม่ทำรอไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้รีบ
อืม โอ้โห โชคโชคดีมากถ้าไม่ได้หัวมุมนี่ไม่มีทางไปเลย
ถ้าเกิดไม่ได้หัวมุมใช่ ถ้าไม่มีหัวมุมนี่ก็คือไม่มีร้านนี้นะฮะ
ใช่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำแล้วพอแบบเราเห็นตึกนี้แล้วเรามาดูครั้งแรกเราก็ชอบเลย
อืม
อ่า
ชอบ เรียนมาดูวันนี้วันพรุ่งนี้ก็เซ็นสัญญาแล้ว
ปาดโอ้โหสุด
โอ้ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใช่
ยอดเลยครับ
ต้องรีบค่ะ
ต้องขอขอบคุณโชคด้วยนะ
ใช่
มันจะหวานพอดีเลยนะครับแล้วว่า
ใช่
concept ของร้านเนี้ยครับพี่เต้ยอ่าคือเป็น concept อาหารการตกแต่งร้านสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ขอให้คำจำกัดความมันประมาณนั้น
ให้กำความจำกัดความมัน คนก็ถามเราตลอดเนอะแต่เราก็ให้ยังสรุปให้ไม่ได้
เออ เออ
เพราะว่าแต่ว่าตอนที่เรามาก่อนที่เราจะทำเนี่ยคือเราก็เก็บ รายละเอียดเก็บสิ่งที่เราชอบเก็บการที่เราไปเที่ยวไปกินแล้วก็เก็บเป็นประสบการณ์แล้วก็
เออ เออ
เราก็เห็นคุยกันตลอดว่าแบบภาพในหัวของร้านเราคอนเซปต์อาหารเราจะเป็นยังไง พอเราได้ตึกที่เราชอบเพราะฉะนั้นพอเราเข้ามาอย่างที่พี่เมย์บอกว่าทุกอย่างมันเร็วมากเพราะว่า
เออ เออ
มันถูกชะตาไปหมดพอเราเข้ามาปุ๊บเรารู้เลยว่ามุมนี้เราจะทำแบบนี้มุมนี้แล้วด้วยความที่เราก็
เออ
interior กันเองหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็
โอ้โห สุดยอดเลย
ค่อยๆทำแล้วก็ของทุกอย่างแล้วก็ลง detail ซื้อเองแล้วก็มาจัดวางค่อยๆทำกันเองอะ
อ๋อ โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวถามเรื่องของดีไซน์หน่อยนะครับเพราะว่าผมกับพี่ดิษเข้ามาตอนแรกเนี่ยทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับอยากจะรู้ว่าดีไซน์อะไรออกมายังไงนะครับผมช่วยเล่าเรื่องดีไซน์นิดนึง
ก็เริ่มจากคอนเซปต์สีที่เราเลือกมาแล้วคือ
เออ
ครับ
ตอนเราแรกเลยก็จะเป็นน้ำเงินทอง
อ๋อ
พอน้ำเงินทองเนี่ย ก็ค่อยๆซื้อของหรือว่าพอได้ภาพรวมมาแล้วเราก็ได้เพิ่มความที่ให้ดูเคาน์เตอร์มันมีอะไรหน่อย
เออใช่ใช่ผม
แล้วก็
ใช่เคาน์เตอร์ใช่
ชอบเคาน์เตอร์มาเข้ามาเสร็จเราอยากถ่ายรูปเลยอ่ะเออ
ใช่ <laughs> ก็ไปเลือกแล้วก็ถูกใจกระเบื้องตัวนี้
เออ
ส่วนหลังเคาน์เตอร์ที่เห็นเป็นมีชมพูเนี่ย
สีชมพูใช่
ใช่ใช่สีชมพูใช่ครับตอนนั้น
สีชมพูเด่นมากนะครับตัดกับสีน้ำเงินทองแบบ
เออ เออ
เหมือนคนละเรื่องกันเลยอะแต่ว่าก็ลงตัวนะ
สีนี้มัน ใช่สีนี้มันเข้ามาที่หลังด้วยความที่พอเราทาสีน้ำเงินไปส่วนบางส่วนของข้างล่างแล้วนะครับแล้วด้วยความที่พี่เมย์ก็ชอบสีชมพูฟูเชียอยู่แล้วด้วย
ครับ อ๋อนี่มาจากนี่เลยสีชมพู
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ความชอบความชอบ
เออ
แล้วพอเราแบบมองภาพว่าเฮ้ยถ้าผนังตรงนี้มันเป็นสีชมพูมันจะเพิ่มจริตให้กับร้าน
อ๋
อืม
ให้ดูมีอะไรมากขึ้นซึ่ง
อ อืม
กว่าที่เราจะเลือกเฉดนี้มาได้ก็ยากพอสมควรครับสีชมพู
เออ ไม่เพราะคือจะถามว่าคือตอนที่ ทำกันครับตั้งใจป่ะว่ามุมไหนจะเป็นมุมถ่ายรูป
ทุกมุม
เขาดูแล้วแบบถ่ายได้ทุกมุมบันไดก็ถ่ายได้ถ่ายคือเออไม่
ถ่ายได้ทุกมุมเลยใช่มุมไหนก็สวยฮะ ถือกล้องเข้ามานี่คือถ่ายได้ทุกมุมเลยครับ
ไม่ต้อง ใช่ถ้าใครชอบถ่ายรูปเนื้อะมาที่นี่ได้เลย
ใช่
เราให้ความสัมพันธ์กับมุมถ่ายรูปมากทั้งน้องมายแล้วก็พี่เมย์ก็
อะไรอย่างเงี้ย
คือก่อนที่เราจะทำเราก็จะ ใช้โทรศัพท์เราเนี่ยยิงทุกมุมว่าอันนี้ได้ไหมอันนี้ต้องเติมอะไรตรงนี้ต้องเติมอะไร
อือหือ โอ้
เพื่อที่ให้คนมาร้านเราเราไม่เบื่อ
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่เรื่องแค่อาหารอย่างเดียวและให้ความละเอียดแล้วก็ให้
อาหารใช่
detail กับทุกอย่าง
ใช่
ในส่วนนั้นไปเนอะอ่ะโอเคครับก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับทาง เจ้าของร้านนะครับนี่ขนาดเราพูดเรื่องแค่ detail เรื่องนี้นะดีไซน์นะครับเรื่องอาหารแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนอะว่า
ใช่ครับ ช่วงหน้าจะเป็น
ช่วงหน้าจะเป็นยังไงคอยดูนะครับติดตามชมอาหารนี่ผมกับต้นเห็นแล้วแบบ
ใช่ครับ
น่ากินมาก
น่ากินมากใช่ครับอาหารเต็มตัวเลยครับพี่ดิษครับ
นะครับ สุดยอดแล้วอาหารเต็มเลย
ใช่แล้วก็มี เครื่องดื่มมาใหม่ด้วยใช่
ใช่อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้พี่ๆเขาแนะนำเราเลยกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะก็ส่วนเครื่องดื่มตัวนี้นะคะจะเป็นชาคอมโบชาค่ะเป็นชาหมักสูตรพิเศษของทางร้านจะเป็นชาเขียวผสมด้วยตัวลิ้นจี่นะคะแล้วก็ดอก
อืม
อืม
กุหลาบค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ผสมเป็นพวกมีส่วนผสมที่เป็นโปรไบโอติกนะคะจะช่วยในเรื่องของโรคหัวใจด้วยแล้วก็ช่วยให้ท้องลำไส้อะค่ะดีค่ะ
โอ้ โอเคครับต้นดีแล้วล่ะเหมาะกับต้นแหละ
อืม มาต้องขอลองเลยเพื่อระบบลำไส้ที่ดีนะฮะ
เออต้นเอานั้นแหละไหนลองชิมลองชิมดิ ใช่
ดีพี่ดิบดีดีดี
อร่อยมากไง
ดีเลยใช่อร่อยฮะ
เฮ้ยแต่พี่โชคดีว่ะ
เออให้พี่ลองเลย
พี่อันนี้มันโคตรสวยเลย
อันนี้
สวยมากนี่สวยมากเลยครับสีเหมาะเลย
อันนี้สีหวานนิดนึงนะคะจะเป็นตัว
ใช่ครับใช่ครับชอบกันเลย
top เลยจะเป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะผสมกับมะนาวค่ะแล้วก็ top ด้วย
สตรอเบอรี่ อ๋อ
fizzy โซดาค่ะ
โอ้โหผมชอบนะครับโซดา
ก็ลองชิมก่อน
ขออนุญาตชิมอุ้ยเข้าตาไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่เขายังไม่เข้าเด้อ
5 บาท10 บาท5 บาท 10 บาทก็เล่นนะ
5 บาท 10 บาท5 บาท10 บาทก็เล่นเล่นหมดอ่ะหมดอ่ะหมด อืม สดชื่นมากเลยไอ้โรสแมรี่นี่เหมือนเห็นปลูกอยู่หน้าร้านด้วยนี่ครับใช่ไหมครับเออใช่เพราะที่นี่เขาอะปลูกโรสแมรี่เองด้วยครับ
ใช่ครับ
พอดีไม่รู้นึกว่าต้นอะไรหันไปดูเสร็จมีน้องผู้ชายคนนึงเดินมาเอาน้องทำอะไรอ๋อที่นี่เราใช้โรสแมรี่จากร้านของเราเองแล้วโหดีมากเลยมัน
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกมันดูแล้วมันแบบได้แบบ
ออร์แกนิก
เนาะสุดๆเลยโอเคส่วนอาหารครับ
ใช่
ให้ทางพี่เต้ยแนะนำเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง
โอเคเอาที่เริ่มที่น้องต้นก่อนเนาะ
อ่ะของต้นก่อนเลยครับ
ได้ครับได้
ครับอันนี้จะเป็น signature ของร้านเลยนะครับที่ทุกโต๊ะมาก็จะสั่งเพราะว่าเราจะมีไซส์
อืม
S M L
ดูแล้วอันนี้นี่ไซส์อะไรนะครับพี่เนี่ยกิน
อันนี้เป็นไซส์ M ครับ
ไซส์กลางขนาดไซส์
ขนาดไซส์ M นะเนี่ยโอ้โห
M ยังใหญ่ขนาดนี้ใช่
ใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยฮะ
ก็จะเป็นบาร์บีคิว pork rib ครับซึ่งกรรมวิธีของการทำเนี่ยก็ใช้เวลาหมักประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะอบอีกประมาณ 3 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
แล้วก็จะเอามาขึ้นเตา grill ใน slow cook แล้วก็ทาค่อยๆทาบาร์บีคิวซอสไปให้มันฉ่ำนี่ครับ
อืม คือถ้ามากินนี่ต้องโทรมาสั่งก่อนเหรอครับ <laughs> มาถึงหรือว่ามีเลย
เราเตรียมไว้แล้ว
เอาเตรียมไว้แล้ว
เตรียม
ใช่
นึกว่ามากินแล้วต้องโทรมาสั่งก่อนนะครับโอเค
ไว้
มีความพิถีพิถันในเมนูนะฮะ
แล้ว ก็จะเสิร์ฟ ตัดกับมี fruit salad ให้เพิ่มความแก้ให้สดชื่นขึ้นนะครับแล้วก็จะมี
อืม
mixed fry ซึ่งจะมีเป็น waffle potato แล้วก็มีเป็นมันหวานด้วยครับ
โอ้โหคิดเมนูขึ้นมานี่แบบดูแบบ detail อะไรเยอะมากเลยนะครับ
นะฮะ
พี่เตอร์นี่เป็นอะไรครับอันนี้
อันนี้เป็น tropical salmon salad ครับ
Tropical Salmon Salad อ๋อ
ก็ เน้นความสดชื่นนะครับแล้วก็ความสดของ
อืม
ซาซิมิแซลมอนนะครับก็จะเสิร์ฟกับมะม่วงสุกครับแล้วก็เป็นอะโวคาโด
ครับ อืม อืม
หอมแดงแล้วก็ มะเขือเทศครับ
ดูครับดูครับแบบ น่าทานมากเลยนะครับเนี่ย คือมันดูแล้วมันสดชื่นแล้วก็สดนะครับสดจริงๆเลยครับนี่มองด้วยตาเปล่าเลยนะครับเนี่ยอันนี้ ส่วนนะฮะอันนี้เป็นขนมมีอะไรบ้างครับนี่
อันแรกก็จะเป็นสัมปันนีค่ะ
อันนี้ครับ
สัมปันนี่โหชื่อแบบโบราณมากเลยขนมสัมปันนีอ๋อ
สัมปันนีใช่ใช่เป็นขนมไทยโบราณค่ะแปลว่าแบบผู้เป็นที่รัก
นี่อยากให้กล้องจับเลยนะฮะ
คือ ของเราเป็น concept ที่ร้านก็คือจะเสิร์ฟกับพวกแบบของร้อนกาแฟชาหรือว่าโกโก้ร้อนชาเขียวร้อนอะไรก็ตามแต่ค่ะเพื่อให้มีความรสชาติตัดกัน
อืม
ก็
กินกับเครื่อง
อ๋อ
คือ
ดื่มร้อน
ใช่ค่ะแล้วก็ ขายแยกด้วย
โอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นแบบรสชาติก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะร้านเพราะว่าอันนี้พี่เต้ยก็เรียนมาอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็แบบปรับทำสีให้มันดูมีความแบบว่า
แต่สีนี่เก๋มาก
น่ารัก
modern แบบ
เลยเนาะ
น่ารักขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ชมพูเชียว
โอเค
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง
อ่าโอเค
ได้
อ่าต้นเราจะชิมอะไรก่อนต้นชิมมาหมูของต้นก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมากิน dessert กันเนาะ
อ่ะได้ครับ
พี่หันได้ไหม
โดนกระดูกอ่ะต้องปล่อยให้เจ้าของร้านหั่นดีกว่านะ
โอเค อะไรกัน
หั่นโดนกระดูกอ่ะ
ดูแล้วแบบ
ขออนุญาตนะครับ
มันนุ่มมากเลยเนาะ
นี่ฮะเดี๋ยวกล้องจับก่อนนะ
โอ้
เนื้อดูนุ่มมากเลยนะ
โอเคหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าปากก่อนนะฮะ
สองสาม
สามไป อื้อหือ นุ่มละมุนลิ้น
สุดยอดเลยต้นแกต้องแบบว่า
น้ำตาไหลเหรอ
น้ำตาเออน้ำตาไหลมาบื้นอร่อยมากอร่อยมาก
ผมจะซาบซึ้งในรสชาติขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออนะเออโอเค
อร่อยครับอร่อยซอสที่ทาอยู่ข้างบนเนี้ยมันเป็นซอสอะไรครับ
บาร์บีคิวซอสครับเป็นใช่ครับ
บาร์บีคิวซอสใช่ไหม
มะม่วงสุกนี่ดีมากแล้วกว่าจะได้จานนี้ผมว่าน่าจะนานครับเพราะตัดแบบว่าเท่าอันนี้ใช้ไม้บรรทัดวัดหรือเปล่าเนี่ยเออมันเท่ากันหมดทุกอันเลยครับเนี่ยนี่ครับ โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นไงครับพี่ดิษครับ
เอาข้าวเหนียวไหม
น้ำตาจะไหลแล้ว
น้ำตาที่ไหลออกมาเลยครับ แซลมอน อร่อยมาก สดมากแล้วคราวนี้มาเจอกับอะโวคาโดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
มันมีรสชาติ creamy ครับเวลาแบบว่าได้แซลมอนที่แบบมันนุ่มลิ้นนะครับแล้วมีอะโวคาโดมันแบบกัดเข้าไปแล้วมันครีมเสร็จปรากฏว่ามาเจอมะม่วง ไม่ใช่มะม่วงธรรมดานะมะม่วงสุกมันสีเหลืองมันสุกกินแล้วมันออกมีความหวานอมเปรี้ยวนิดนึง แล้วที่ชอบมากเลยครับ หอมครับหัวหอม คือตัดกำลังดีนะครับเป็นแบบว่าคำพอดีเลยเวลาเคี้ยวไปมันได้ความกรุบกรอบอะไรอย่างเงี้ยโอ้ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมทางบ้านได้ยินนะเสียงเคี้ยว ตัวหัวหอมนี่ครับแบบกรึบเข้ามากรอบมากเลยครับรสชาติดีมากๆเลยครับแต่ต้องลองชิมอีกทีหนึ่งต้นไบโอติกกันนั่นน่ะ <laughs> ต้นน่าชอบ
รักสุขภาพ
ผมขอกินกับมะเขือเทศนะครับ อร่อยมากจริง
หน้าพี่ฟินมากเลย
กินด้วย
ๆ
กินด้วยได้ไหม
อร่อยมากครับ
signature อีกตัวหนึ่งของที่ร้านเราเลย
เป็นตัวที่แบบมาถึงนี่นะครับต้องสั่งนะครับ Daddy Cake ใช่ครับตัวนี้อ่ะต้นลองชิมสิต้น
ใช่ครับต้องสั่ง อ่ะให้ต้นชิมได้ไหมครับ
โอ้ผมชอบที่นี่มากเลยให้กล้องดูช้อนครับโอ้โหแบบคือ detail ครับมีทุกอย่างมีทุกอย่างเลยครับ
นี่ครับช้อนทองนะฮะ
detail ที่นี่นะครับต้องขอยอมรับจริงๆเลยนะ
ผมสังเกตมานะครับช้อนสีทองหมดเลยนะฮะสีทองนี่ก็สีทองนะฮะ
นี่สีทองนะไอ้ต้นอย่าขโมยนะไม่ทองจริง
ใช่ เฮ้ย
โอเคอ่ะต้นตัก
มา ขออนุญาตนะครับ
ชิมเลยค่ะได้ไหม
อู้
ได้ไหม
อยากให้กล้องเห็นแป๊บนึง
ตืด
ตืด
ตัดเหมือนจะเยอะเลยได้นิดเดียวนะต้น
เข้าปากแล้วนะเข้าปากแล้วนะ
อ่ะหนึ่งสองสามอึ๊บ
หวานละมุนลิ้นมากเลยครับผมเป็นกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆนะฮะแล้วก็ เป็นเค้กที่นุ่มมากนะฮะ
ใช่ครับโอ้
ใช่ แล้วก็ด้านบนนี้ก็คือเป็น
มะพร้าว
มะพร้าวครีมนะฮะอ๋อเป็นเนื้อมะพร้าวเลยเหรอ
มะพร้าว
มะพร้าวกับกะทิสดครับ
ต้นลองดู
อืม เดี๋ยวผมขอลองอันนี้นะครับ มามะพร้าวกับกะทิสดนะครับ
ป๊าบเขาให้ ต้น เป็นไงบ้างครับบอกท่านผู้ชมหน่อย
ละมุนนะพี่ละมุนเนี่ยดีดี
มันดีมากใช่ไหม
ใช่มันละมุนมากเลยอ่ะ
โอเคต้นยังไม่หมดต้นต้องกินสายลุงอันนั้นขนมสันตานีใช่แล้ว
อันนี้เหรอ อันนี้ขออนุญาตใช้มือได้นะครับ
มือได้เลยค่ะมือได้
มือ
โอเค
เลย
ต้องขออนุญาตด้วยเหรอธรรมดาไม่เห็นแก่จอเลย
ใช่ ผมเป็นคนดีผมเป็นเด็กดีผมต้องขออนุญาตก่อน
โอเคขออนุญาตนะโอเค
ใช่ อันนี้ก็จะมีความแป้งๆเนาะ อร่อย
ว่าแป้งอยู่แล้วบอก
ผมว่ากินกับกาแฟร้อนแบบที่ทางเจ้าของร้านบอกจะดีมากเลย
ของร้อน
โอเคโอเคครับผม ขอกินนะครับ น่ากินมากเลยถ้าไม่ติดมีตัวผู้ชมนี่ผมใช้มือกินแล้วเนี่ย
ถึงกับถอนหายใจ พี่ดิดกินดูอร่อยมากเลยอะ
อืม
ไม่รู้เป็นไรเกิดมากินอะไรก็อร่อย มันอร่อยมาก
น่าอิจฉาคนแบบนี้
โรตีมันกรอบข้างนอกครับข้างในมันยังนุ่มอยู่กล้วยทับให้ความรู้สึกเหมือนแบบกล้วยทับอ่ะแบบ อร่อยจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงดี ต้นขอร้องไห้หน่อย ดีใจมาก ดีใจมากที่ได้แบบได้มาเนาะ
ใช่ครับซึ่งเป็นเมนู
ก็อยู่
signature ร้านเลยนะ
มันใช่ครับแล้วก็อย่างหนึ่งมาแถวนี้ครับสิ่งที่เราจะได้คือแบบ มันเป็นเมืองเก่าคราวนี้เราเป็นคนไทยเนอะ
อืม
เวลามาแถวนี้เราจะรู้สึกรักเมืองไทยมากกว่าเดิมอะไรก็อย่างรู้สึกว่าเราโชคดีมากที่ได้เกิดมาในเมืองไทยแล้วก็มีพวกสถาปัตยกรรมต่างๆที่มันอยู่แถวว่า สนามหลวงอะไรก็แล้วแต่
เสาชิงช้าเอยอะไรเอยใช่
เสาชิงช้าเอยอะไรอย่างเงี้ยในส่วนนั้นไปนะครับก็อันนี้ถ้าถามผมก็ถ้าใครมีเวลาหรือใครไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำมาเดินมาดู
ใช่ครับแนะนำเลยครับแนะนำให้มานะ
มาเดินนี่เสร็จแล้วก็เข้ามาทานที่นี่เนอะแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ทางพี่ๆทั้งสามคนฝากร้านไว้
ใช่ ฝากร้านหน่อยนะครับ
มายังไงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
โอ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับผม
เคค่ะ ก็ขอฝากร้านตรอกครุฑคาเฟ่ไว้ด้วยค่ะเปิด9โมงเช้าถึง3ทุ่มค่ะแต่ว่าหลังจากผ่านช่วงโควิดนี้ไปน่าจะเริ่มเปิดเป็นถึง4ทุ่มค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าอยากมาแถวนี้มาไหว้พระหรือว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากคาเฟ่ในเมืองมาเป็นคาเฟ่ในเมืองกรุงเก่าบ้างก็ลองแวะมาที่ร้านเรานะคะก็คือ search ใน IG ก็คือตรอกครุฑคาเฟ่ติดกันเลยค่ะภาษาอังกฤษส่วนถ้าเป็น Facebook ก็ตรอกครุฑเว้นวรรคคาเฟ่ค่ะแล้วก็ ไลน์ก็ตรอกครุฑคาเฟ่ติดกันค่ะก็ฝากร้านด้วยค่ะมีทั้งอาหารเช้าสามารถกินได้ทั้งวันค่ะ
ว้าว
อาหารเครื่องดื่มชากาแฟขนมค่ะที่สำคัญตอนเย็นเปลี่ยนเป็นบาร์ด้วยค่ะ
โอ
ว้าว
ค็อกเท้
ย
บาร์ตอนเย็น
ลเราก็อร่อยไม่แพ้ใคร
อ๋
อ๋อ
คราฟต์เบียร์เราก็มีค่ะ
อ โอ้โ
โอ
ไวน์แด้งไวน์ขาว
ห
Prosecco มีหมดค่ะ
คือมีทุกอย่างว่ากันเถอะ
ใช่เหมาะทุกสายเหมาะทุก
คือ
มีทุกอย่าง
สายมากลางวันกลางคืนได้หมดเลย
ใช่คือ
หรือว่าอยากแวะผ่านมาถ่ายรูปไม่ทานเข้ามาทักทายกันก็ยินดีค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยใจดีมากเลยครับ
โอ้ ใจดีมากครับ
ตามสบาย
ก็อย่างนั้นวันนี้ครับเราสองคนนะครับมุดมาลัยก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสามคนนะครับที่ให้
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ให้เกียรติใช่สถานที่
เอื้อเฟื้อ รายการอย่างพวกเราเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ครับก็อย่าลืมเรามีรายการอะไรอีกรายการหนึ่งที่ต้นจะฝาก
มุดมาดริฟนะครับผมเป็นรายการสำหรับคนรักกาแฟนะครับคอกาแฟต้องไม่พลาดรายการนี้ครับผมลงทุกวันพฤหัสตอนเที่ยงนะครับผมฝากรายการมุดมาดริฟไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับอย่างนั้นวันนี้ผมนะครับดิสมุดมา Live แล้วก็
ต้นมุดมา Live ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็เจอกันเทปหน้า